ในคลิปนี้ผมก็จะมาเผยวิธีการเทรดบนมือถือจาก 79 ดอลลาร์ให้เป็น 200 ดอลลาร์ด้วยการใช้ Time Frame 5 นาที กับเทคนิค FVGMACD มือใหม่ก็สามารถเรียนรู้ได้ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ โดยก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาสำหรับเพื่อนๆคนใหม่ที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก และยังไม่มีบัญชีเทรดก็สามารถคลิกลิงก์เปิดบัญชี XM ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย หรือไม่ก็สามารถทำตามในคลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินเข้ามาแล้ว สิ่งที่ผมอยากให้ได้ทำกันก่อนเลยก็คือการเปิดบัญชีเพิ่มเติมตรงนี้ ก็คลิกเข้ามานะฮะสำหรับคอมพิวเตอร์ PC เพื่อนๆก็สามารถติ๊กเลือกขั้นตอนตามผมได้เลย ลักษณะนี้สำหรับบนมือถือเพื่อนๆก็สามารถทำได้เหมือนกัน ก็จะมีแอป XM โหลดได้ทั้ง Play Store แล้วก็ App Store นะ ก็ให้เพื่อนๆติดตั้งแล้วก็ล็อกอินเข้ามาได้เลย หลังจากนั้นให้เพื่อนๆทำตามนี้นะฮะ ให้กดคลิกลูกศรขวาซ้ายตรงนี้ก็จะขึ้นบัญชีเทรดของเรา ให้กดบวกเพิ่มบัญชีใหม่ ก็ให้เรากดคลิกบัญชีจริง แล้วก็เลือก MT5 หรือว่า MT5 ประเภทบัญชีเริ่มต้นให้ใช้เป็น Standard แล้วก็ดำเนินการต่อ Leverage ตรงนี้แนะนำให้ใช้เป็น1ต่อ 1,000 แล้วก็สกุลเงินนะครับก็จะให้ใช้เป็น USD ดอลลาร์นะครับ และที่สำคัญที่สุดตรงนี้เลย รหัสพันธมิตรให้เพื่อนๆกดป้อนแล้วใส่ MTT 123 แบบนี้ก็จะเป็นการสนับสนุนในคลิปนี้ และเวลามีโบนัสเงินคืน แล้วก็เงินฝากเพื่อนๆก็จะได้รับสิทธิ์นั้นด้วยนั่นเอง อย่าลืมใส่กันนะครับ หลังจากนั้นติ๊กถูกตรงนี้ดำเนินการต่อก็จะให้ตั้งรหัสผ่านของเราในบัญชีเทรดนี้ โดยรหัสผ่านนี้นะครับเราก็จะนำไปล็อกอิน MT5 หรือว่า MT5 ซึ่งจำเป็นต้องมีตัวเลขภาษาอังกฤษ แล้วก็อักขระพิเศษอย่างน้อย 1 ตัว เมื่อเราตั้งรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ กดดำเนินการต่อได้เลย แค่นี้นับก็จะเป็นการสร้างบัญชีเทรดใหม่เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากฝากเงินก็สามารถทำได้เลย โดยกดฝากเงินตรงนี้ แล้วก็เลือกวิธีการฝากเงิน ส่วนตัวผมนับก็จะแนะนำเป็นพร้อมเพย์เพราะว่าตอนนี้มันง่ายแล้วก็สะดวกที่สุด หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆเลือกธนาคารที่สะดวกได้เลย อย่างของผมตอนนี้นะก็จะใช้เป็นกสิกรแบงค์นะฮะ ให้กรอกจำนวนเงินฝากลงไปนะครับแล้วก็จะใช้เป็น USD ดอลลาร์นะฮะ ก็กรอกลงไป อย่างของผมเนี่ยก็จะฝาก 30 ดอลลาร์นะ ช่องที่2นะครับก็จะแสดงยอดเงินเป็นเงินไทยนั่นเองนะ ก็ตกประมาณ 1,040 บาทนะครับ ก็ให้ติ๊กถูกฝากเงินได้เลย หน้านี้นะครับก็จะเป็นการตรวจสอบหมายเลขบัญชี แล้วก็จำนวน ถ้าถูกต้องนะครับก็ยืนยันได้เลย ทางระบบนะครับก็จะขึ้น QR code นะครับมาให้เราแบบนี้ ก็แคปหน้าจอไปสแกนในแอป Mobile Banking ที่เราได้เลือกเอาไว้นั่นเองนะฮะ หลังจากที่เราสแกนเงินฝากเรียบร้อยแล้ว ยอดเงินนะครับก็จะเข้ามาแสดงในบัญชีเทรดของเราแบบนี้ ก็จะเป็นการฝากเงินเรียบร้อยแล้วนั่นเอง คราวนี้เราจะใช้ MT5 หรือว่า MT5 ในการเทรดนะครับ ก็ให้ไปโหลดในส่วนของ MT5 นะ หรือว่า MetaTrader 5 มีทั้งใน Play Store แล้วก็ App Store หลังจากที่เราโหลดแล้วก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ถ้าเปิดมาครั้งแรกนะครับ ก็จะมีในส่วนของคำต้อนรับขึ้นมาลักษณะแบบนี้ ก็ให้กดยอมรับตรงนี้นะฮะ ซึ่งทีนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของเมนูด้านล่างลักษณะนี้ ก็ให้เพื่อนๆมาดูด้านซ้ายบนตรงนี้นะ กดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการเริ่มต้น แล้วก็สังเกตปุ่มบวกตรงนี้คลิกเข้าไป แล้วทีนี้นะให้เพื่อนๆพิมพ์ค้นหา XM Global ก็จะมีขึ้นมาให้เราได้เลือกก็เลือกเป็นอันแรกนะครับ หลังจากนั้นจะมีให้เราได้ลงชื่อเข้าใช้ ซึ่งตรงนี้นะครับก็คือหมายเลข MT แล้วก็รหัสผ่านที่เราได้ตั้งไปก่อนหน้านี้ ก็ให้เพื่อนๆนะครับมาที่แอป XM แล้วเลือกไปที่ขีดซ้ายด้านบนแบบนี้ ก็จะมีในส่วนของเมนูให้ได้เลือกนะฮะแล้วก็เลือกไปที่พื้นที่สมาชิกกดต่อไป ก็ให้เพื่อนๆมาดูภาพรวมบัญชี เมื่อกี้เราก็ได้เปิดบัญชีจริงเอาไว้แล้วถูกไหมครับ ก็ให้เราเลือกบัญชีนั้น แล้วก็หลังจากนั้นสังเกตในส่วนของปุ่ม 3 จุดนะฮะ ก็กดเข้าไปได้เลย ให้เราคลิกเลือกข้อมูลบัญชี ก็จะมีในส่วนของข้อมูลให้มาแบบนี้ ให้เพื่อนๆนับสังเกตในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะฮะ ต้องเลือกให้ตรงกันกับใน MT5 นะ ซึ่งของผมเนี่ยก็จะเป็น XM Global MT5 9 นะครับ ก็ให้มาเลือกตรงนี้เป็น XM Global MT5 9 ให้ตรงกันแบบนี้ แล้วก็หมายเลข MT นะฮะ ให้ Copy ไปเลย ให้ใส่ตรงนี้นะฮะช่องลงชื่อเข้าใช้ แล้วก็กรอกรหัสผ่านที่เราได้ตั้งไปก่อนหน้านี้ ก็ตรวจสอบให้เรียบร้อย หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดลงชื่อเข้าใช้ได้เลย เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ สิ่งแรกเลยนะ ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนได้ทำกันก่อนนะครับ ก็คือในส่วนของ มาตรงนี้นะครับคอสเตเมนูแรกนะครับ หลังจากนั้นติ๊กบวกตรงนี้นะ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้นะก็จะเน้นเทรดคู่ทองคำนะครับ ก็ให้พิมพ์คำว่า GOLD หรือว่า Ghost ลงไปลักษณะนี้ แล้วกดเลือก แล้วก็ให้เพื่อนๆกดย้อนกลับมาตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่ามีคู่ทองขึ้นมาแล้วในลักษณะนี้อยู่ด้านล่างสุดเลยนะฮะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วเลือกลบออกให้หมดเลยแบบนี้ แล้วกดลบได้เลย ซึ่งเพื่อนๆนะครับจะเห็นว่าอันนี้มันลบไม่ได้ถูกไหม เพราะว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในคู่เทรดนี้อยู่ ดังนั้นก็ให้มาเลือกในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับ เลือกไปที่เมนูกราฟ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ให้เป็นในส่วนของคู่โกหรือว่าทองคำแบบนี้ แล้วก็กดกลับมาที่เดิมนะครับ หลังจากนั้นก็กดติ๊กลบออกได้เลยนะฮะ ก็จะเหลือในส่วนของคู่ทองคำคู่เดียวแล้วนั่นเอง ทีนี้เรามาดูการตั้งค่าแล้วก็เมนูที่ควรรู้กันก่อน ดูตรงที่กราฟของเรานะครับ โดยเทคนิคของผมวันนี้เนี่ยก็จะใช้ในส่วนของ time frame M5 นะฮะ เพื่อนๆสังเกตในส่วนของเมนูด้านบนตรงนี้นะฮะ มันก็จะมีตัว M แล้วก็เลขต่อท้ายนะฮะถ้าเพื่อนๆคลิกเข้ามาดูนะครับ ก็มีตั้งแต่ M1 จนถึง MN นะฮะ หรือว่า monthly นะครับ หรือว่าเป็นรายเดือนเลยนะ ถ้าเพื่อนๆไม่ใช่ M5 นะครับ ก็เลือกมาที่ M5 แบบนี้นะครับ ก็ จะใช้ในส่วนของ time frame 5 นาทีในการเทรดเป็นหลักนะครับ แล้วก็เมนูนี้นะเพื่อนๆต้องรู้เลยนะ ก็คือปุ่มแดงฟ้าขวาบนตรงนี้นะฮะที่ผมวงกลมให้ดูเนาะก็คือลองคลิกขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นตัวเลือก sell แล้วก็ buy หรือว่าการซื้อขึ้นแล้วก็ซื้อลงนั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆสังเกตตรงกลางตรงนี้นะ ก็จะมีตัวเลข 0.01 มันคืออะไรนะมันคือขนาด lot size ของเรานั่นเองนะ ตอนเริ่มต้นเนี่ยถ้ามีทุนสัก 100 ดอลลาร์นะครับหรือว่าไม่ถึงนะ เพื่อนๆนะครับอาจจะใช้ 0.01 แบบนี้นะครับ ก็คือขั้นต่ำของการเปิด lot size นั่นเองนะ เวลาโดนลากเนี่ยหรือว่าผิดทางนะครับ ก็จะไม่เสียเยอะนะครับ หรือว่าเจ็บตัวน้อย แต่โดยปกติเนี่ยการบริหารพอร์ตนะครับ ผมก็จะเน้นการเทรดเป็นรอบๆนะ ก็จะกำหนดให้ขาดทุนนะไม่เกิน 5-10%ครับในรอบนั้นๆนะครับ สมมุติว่าผมมีเงินในพอร์ตนะครับก็คือ 100 ดอลลาร์นะครับหรือว่า 100 เหรียญนะ ผมก็จะหารสัก 5,000 นะฮะ ก็คือ 5,000 เนี่ยเป็นจุดที่ผมยอมรับได้นะครับว่ากราฟ 1 วันเนี่ยน่าจะวิ่งไม่ถึงนะ ก็จะได้ขนาดหลอตรวมนับออกมาเป็น 0.02 นะครับเราก็จะใช้ขนาดหลอตนี้ในการเทรดนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องดูสถานการณ์กราฟในนั้นๆด้วยนะ บางทีนะผมก็มีการกดย้ำออเดอร์ด้วยนะครับ แต่เริ่มต้นนะก็แนะนำให้เพื่อนๆนะลอง 0.01 ก่อนนะครับ ให้ลองเทรดเป็นก่อนนะครับ หรือว่าลองกดให้คล่องก่อนนั่นเองนะฮะ แล้วก็อีกนิดนึงนะเพื่อนๆสังเกตในส่วนของเมนูตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นลูกวงกลม แล้วก็มีในส่วนของเข็มนาฬิกาแบบนี้นะ ก็คือเมนูอะไรนะ เป็นเมนูในส่วนของการตั้ง limit นั่นเองนะครับ ถ้าคลิกขึ้นมาแบบนี้นะเพื่อนๆดูนะ ก็จะมีในส่วนของเส้น limit ให้เราได้ตั้งนะครับ กรณีที่เราไม่อยากกดมือนะ เราสามารถตั้ง limit ได้นะครับถ้าเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ ถ้าเราเอาต่ำกว่าในส่วนของราคาปัจจุบันตรงนี้นะครับ ในส่วนของเส้น limit นะครับ ก็จะกำหนดให้เรา buy นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเราสูงกว่าในส่วนของราคาปัจจุบันนะ เส้น limit นะครับ ก็จะกำหนดให้เรา sell นั่นเองนะครับ แล้วก็สังเกตนิดนึงนะ จะมีในส่วนของเลข 0.1 แบบนี้นะครับ ของเพื่อนๆอาจจะเป็นเลข 0.01 0.02 ก็ได้นะครับ ในส่วนของเลขนี้ก็คืออะไรนะครับ ก็คือขนาด lot size นะ เพื่อนๆจำได้ไหมเมนูก่อนหน้านี้ก็คือขนาด lot size นะครับ ให้เรากำหนดขนาดหลอตก่อนนะครับที่จะมาคลิกในส่วนของเส้น limit ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ขนาด lot size ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนด้านล่างตรงนี้นะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเราสามารถตั้ง SL แล้วก็ตั้ง TP ได้นะครับอย่างตอนนี้ผมเห็นว่ากราฟกำลังวิ่งลงอยู่เนาะแล้วก็ผมอยากตั้งในส่วนของ sell limit นะฮะผมก็ตั้งบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆเห็นลูกศรสีฟ้าไหมคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็กดส่งคำสั่งนะฮะแบบนี้นะครับก็จะเป็นการตั้ง sell limit เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าราคามาถึงในส่วนของโซนตรงนี้ของเรานะครับ ราคานะครับก็จะเปิดออเดอร์นะฮะหรือว่าเปิด position ให้เรานั่นเองนะครับ เราก็ไม่ต้องมานั่งกด sell หรือว่ากด buy นะฮะซึ่งเทคนิคของผมในวันนี้เนี่ยก็อาจจะต้องใช้ในส่วนของเมนูเส้น limit ตรงนี้เข้ามาช่วยด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้จุดราคาที่เราคาดการไว้ล่วงหน้าเนาะเดี๋ยวผมขอลบในส่วนของเส้น limit ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราตั้งค่ากราฟอยู่เนาะเรายังไม่ได้เข้าสู่เทคนิคเลยนะ เดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของเมนูต่อไปกันเลย ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับ ก็ติ๊กเข้าไปได้เลย ก็จะเป็นการเลือก indicator นะฮะ ก็สามารถกดบวกได้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ หาคำว่า MACD นะครับก็คลิกเข้าไปในส่วนของค่าตรงนี้นะครับก็ไม่เปลี่ยนเลยนะ 12 26 9 นะครับใช้ค่ามาตรฐานเลยนะครับแล้วก็รูปแบบตรงนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนในส่วนของสีนะก็จะใช้เป็นสีขาวนะครับแล้วก็ในส่วนของพิกเซลก็เลือกเป็น1พิกเซลนะครับสัญญาณตรงนี้นะผมเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะฮะแล้วก็ใช้เป็น2พิกเซลรูปแบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็กดบันทึกได้เลยนะครับก็จะเป็นการตั้งค่าในส่วนของ Indicator MACD นะฮะก็จะได้รูปแบบลักษณะนี้ขึ้นมานะครับโดยทีนี้สิ่งที่ผมจะใช้เสริมกับ MACD นะนั่นก็คือ Fair Value Gap นะครับหรือว่า FVG โดยก่อนอื่นนะครับเรามาทำความเข้าใจ Fair Value Gap หรือว่า FVG กันก่อนนะซึ่งผมก็จะให้เป็นพระเอกหรือว่าไฮไลท์สำคัญในคลิปนี้เลยซึ่ง FVG นะครับเอาสั้นๆเลยนะก็คือช่องว่างของราคาในแท่งเทียนหรือว่าสภาวะ imbalance ความไม่สมดุลของแรงซื้อแล้วก็แรงขายในขณะนั้นโดยจะประกอบไปด้วย3แท่งเทียนก็คือแท่งที่1แท่งที่2และแท่งที่3ซึ่งแท่งที่2จะต้องมีเนื้อเทียนที่ไม่ติดไส้แท่งที่1และแท่งที่3แบบนี้ก็จะเรียกว่า FVG ที่สมบูรณ์โดย FVG นะครับจะมีสีเดียวกันหรือว่าแท่งที่1และแท่งที่3จะเป็นคนละสีก็ได้หมดนะขอแค่แท่ง2มีช่องว่างของราคาก็พอนะครับ โอเค อันนี้ก็คือยอด balance ที่ผมจะมาปั้นเนาะ ก็อันนี้เป็นกราฟจริงในการเทรดนะฮะ เปิดกราฟมาเนี่ยผมก็ตีกรอบ FVG ล่าสุดตรงนี้นะครับ ก็คือกรอบที่กราฟยังไม่มาใช้นะครับบริเวณตรงนี้เลยนะ แล้วทีนี้ผมก็ตั้งในส่วนของ buy limit เอาไว้ก่อนเลย วางไว้ในกรอบ FVG ด้านบนลักษณะนี้ แล้วส่งคำสั่งเรียบร้อย แล้วก็ผมมองว่ากราฟอาจจะลงมาแรงนะ ผมก็เลยตั้ง buy limit เอาไว้อีก1ออเดอร์ เอาไว้บริเวณเกือบๆด้านล่างกรอบ FVG ลักษณะนี้ โดยเพื่อนๆสังเกตนิดนึงนะ ดูในส่วนของ MACD ประกอบด้วยนะฮะ ก็ก่อนที่จะตั้ง limit นะ MACD histogram นะก็เกิดอยู่ด้านบนเลข0ลักษณะนี้ แล้วตรงกับแท่งที่เกิด FVG ด้วย ก็เป็นการ confirm ว่าจุดนี้ยังมีแรงซื้อเยอะกว่าแรงขายอยู่นะฮะ ผมก็เลยตั้ง buy limit เอาไว้2ออเดอร์บริเวณตรงนี้นะครับ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในตอนนี้เลยนะฮะ ซึ่งผมก็รับความเสี่ยงได้เนาะ เพราะอันนี้นะครับผมก็เอากำไรมาปั้นต่อ เสียก็ไม่เป็นไร ซึ่งตอนนี้นะผมก็ยังไม่ได้ตั้ง TPSL ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากราฟจะลงมารับออเดอร์ตรงนี้ได้หรือไม่
A few minutes later.
หลังจากที่กราฟลงมารับออเดอร์ของผมแล้วนะ เมื่อกี้ผมก็ได้ตั้ง TP เอาไว้ก่อนนะ ก็เก็บราวๆ600 กว่าจุดนะ ออกประมาณปลายไส้ด้านบนตรงนี้เลย แล้วก็ทีนี้ผมก็ตั้ง SL ด้านล่าง Swing Low แบบนี้ทั้ง2ออเดอร์เลย ไว้ใกล้ๆกันลักษณะนี้นะครับซึ่งในส่วนของจังหวะนี้นะก็จะเก็บราวๆ1ต่อ2ต่อ3ขึ้นไปนะที่ผมตั้งใจเอาไว้เนาะซึ่งถ้ากราฟลงมาโดน SL นะก็จะเสียประมาณ50 กว่าเหรียญนะฮะแต่ถ้าเกิดขึ้นไปถึง TP ของผมนะก็จะได้มาประมาณ 120 กว่าเหรียญนะครับก็ใกล้แล้วแหละนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเคเมื่อกี้ไม่ได้เฝ้าจอนะเปิดมาอีกทีนะครับเกือบโดน SL ช่วงนี้กราฟทองคำนะครับก็สวิงไปมาแบบนี้ขึ้นสุดลงสุดบ่อยมากจะถึง TP แล้วแต่อยู่ๆรูดลงมาซะงั้นซึ่งผมก็ยังมองหน้า buy อยู่ว่าน่าจะได้เปรียบกว่านะฮะถ้าเกิดว่าดูในส่วนของ M15 เนี่ยกราฟก็ใกล้จะถึง high ก่อนหน้านี้นะฮะหรือว่า high เดิมเนาะที่มีในส่วนของแนวต้านอยู่ก็คือจุด TP ที่ผมตั้งไว้นั่นเองนะครับก็ใกล้แล้วแหละนะฮะน่าจะถึง TP ได้จริงๆแล้วมาดูในส่วนของ M1 ดูนะครับก็ลุ้นไปด้วยกันนะจังหวะนี้ก็ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเรียบร้อยแล้วนะครับถึง TP อย่างงดงามเลยนะจังหวะที่ผมเปลี่ยน time frame พอดีนะครับก็หลังจากที่ถึง TP ปุ๊บเนี่ยกราฟก็มีการย่อลงทันทีเลยนะฮะซึ่งจังหวะนี้เนี่ยผมก็เก็บมาได้ราวๆ600กว่าจุดนะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันนี้เลยส่วนตัวนะครับผมก็ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะในการถือยาวนะครับก็ต้องบอกเพื่อนๆตรงๆนะส่วนมากนะชอบเก็บสั้นๆมากกว่านะฮะแต่ก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาว่าแนวทาง FVG MACD นี้เก็บยาวได้ไหมคลิปนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ดีเนาะถ้าเกิดว่าเราทนแดงทนลากได้เนี่ยจะเก็บยาวพอใจกำไรแค่ไหนอยู่ที่ตัวเราเลยนะฮะพยายามหา pattern ที่เราชอบให้เจอก่อนนะครับและถ้าเกิดว่าใครอยากดูแนวทางเพิ่มเติมเต็มๆเกี่ยวกับเทคนิค FVG MACD ที่ผมใช้เก็บสั้นทำกำไรจริงๆแบบละเอียดก็สามารถย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆคนใหม่นะถ้าเกิดว่าจะใช้แนวทางในคลิปนี้แนะนำเพื่อนๆพยายามใช้เครื่องมือให้คล่องก่อนแล้วก็หากรอบ FVG ล่าสุดให้เจอเมื่อเราได้กรอบ FVG ล่าสุดแล้วดูว่ากรอบนั้นๆเกิด IFVG คือสามารถทำลายกรอบ FVG ในอดีตได้แล้วก็มาสังเกตดู MA Histogram ประกอบนะครับแค่นี้เราก็สามารถใช้ confirm หน้าเทรดได้แล้วนั่นเองแล้วก็อย่าลืมนะไม่มีเทคนิคไหนที่จะแม่นยำ 100% เพื่อนๆต้องวางแผนบริหารเงินทุนให้ดีก่อนการเทรดทุกครั้งด้วยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆฝึกฝน backtest หรือว่าลองนำไปใช้แล้วได้ผลลัพธ์ยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสุดท้ายนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะผมก็ได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะครับและที่สำคัญถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเปิดบัญชีใหม่อย่าลืมใส่รหัส partner MTT 123ด้วยนะครับและพิเศษมากๆเฉพาะในคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนเปิดบัญชีแล้วใส่รหัส partner MTT 123สามารถขอเข้าร่วมกลุ่ม FVG Signal Alert ที่มีมูลค่ากว่า 15,000 บาทแบบฟรีๆโดยกลุ่มนี้นะก็จะเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่อยากเทรดแนวทาง FVG โดยเฉพาะแต่ยังมองหา FVG ไม่เก่งยังไม่คล่องนะครับแล้วอยากเทรดเหมือนที่ผมเทรดในคลิปวันนี้ก็สามารถทักมาได้ที่ Line Official ที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้ได้เลยนะฮะก็ก่อนจากกันนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปสไตล์แบบนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นับก็ขอตัวลากันก่อนนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ